สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคมนะครับ โดยภาพรวมแล้วตอบชัดๆ สั้นๆ ว่าหน้า buy ยังเป็นต่อนะ ในโครงสร้างเทรนขา buy ระยะสั้นๆ อย่างใน Time Frame เอช วัน ก็ยังหน้า buy เป็นต่อ ส่วน Time Frame ใหญ่นั้นแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ยังไงก็ยังเป็นหน้า buy อยู่แล้ว แต่ทีนี้เรามาดูในมุมมองที่ลงลึกไปมากกว่านั้นดีกว่าครับ ทองคำนั่นคุณจะเห็นว่าเขาเริ่มวิ่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคำว่ากรอบสี่เหลี่ยมก็คืออ่ะขึ้น ทำ high ใหม่ก็ไม่ได้ จะลงไปทำ low ใหม่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครับ แบบนี้เขาเรียกว่าวิ่งอยู่ใน pattern แบบสี่เหลี่ยมตามหลักของเทคนิค ภาษาอังกฤษก็คือ rectangular pattern นะครับ แล้วแบบนี้เราจะดูได้ยังไงคุณว่ามันจะไปทางไหนต่อครับอ่ะหลักในการดูเวลาเราเจอ pattern ทางด้านเทคนิคแบบสี่เหลี่ยม มันหมายความว่า สินทรัพย์ตัวนั้นๆหรือราคาทองคำเนี่ยมันจะไปไหนก็ได้นะครับ จะขึ้นก็ได้หรือจะลงก็ดี ดังนั้นเราจะต้องใช้หลักการดูตัวนี้ ซึ่งก็คือการดูโครงสร้างเทรนของเขาครับ โครงสร้างเทรนล่าสุดแล้วเป็นโครงสร้างเทรนฝั่งไหน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโครงสร้างเทรนฝั่งขา buy ตอนนี้นักลงทุนจะเห็นว่าผมได้ทำการเอาเส้นเทรนเนี่ยมาตีกำหนดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยจะสรุปให้กับทุกๆท่านเลยประมาณเกือบเจ็ดร้อยท่านว่า ทองคำในช่วงสายๆนี้บ่ายๆนี้ให้เราดูตัวเลข สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสาม เป็นสำคัญครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงล่ะคุณครับ มันเรียกว่าจุดบังคับโครงสร้างเทรนของทองคำหน้า buy ครับ และมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่บอกกับเราได้ว่า ถ้าทองยังยืนเหนือตัวเลขด้านล่างดังกล่าวตรงนี้นะ โอกาสในการขึ้นนั้นจะมีมากกว่าการลงครับ ถ้า pattern สี่เหลี่ยมที่ปกติแล้วมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลยครับ ทองจะขึ้นก็ได้จะลงก็ดี แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้เขามีเปอร์เซ็นต์บวกจากเรื่องของเทรนก็เลยทำให้ pattern สี่เหลี่ยม โอกาสที่จะขึ้นเนี่ยมีประมาณสัก หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนฝั่งลงก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ สี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับคือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าราคาทองเขาไม่ได้ย่อกลับลงมาต่ำกว่า สองสี่เก้าสี่ อีกครั้งเนี่ยเราลุ้นขึ้น high เดิมแล้วก็ไป high ใหม่ได้เลยใช่ไหมคุณ ถูกต้องครับ high เดิมอยู่แค่ สองพันห้าร้อยสิบ เอง ส่วน high ใหม่ผมให้ สองพันห้าร้อยสิบหก เลยนะ ถ้าทองสามารถ break high เดิมได้ เป้าตัวเลขสีน้ำเงิน สาม ตัวด้านบนสามารถลุ้นได้เลยครับนักจุดครับ ไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใด โอเคไหมครับทุกท่านครับสำหรับฝั่งของขา buy นะ อันนี้ก็คือคนที่ได้กำไรระยะยาวๆมาถือได้ ถ้าไม่ลงมาแตะ สอง สี่เก้าสี่จุดสองสอง ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่นักลงทุนนั้นจะต้องปิดออเดอร์พยายามกอดไม้ buy ไว้ให้แน่นๆครับโดยปกติหลักการในการปิดออเดอร์จะมีอยู่ด้วยกันแค่สองอย่างอย่างแรกก็คือผมพอใจแล้วผมไม่สนใจแล้วว่าต่อไปนี้เขาจะขึ้นไปไกลแค่ไหนผมปิดเก็บทำกำไรตรงนี้นี่คือหลักในการปิดข้อที่หนึ่งหลักในการปิดข้อที่สองถ้าทนฟ้าทนกำไรได้ยืนเหนือจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา buy ได้ถือต่อไปครับแค่นั้นเองไปรอลุ้นด้านบนจนกว่าเราจะพอใจ คุณแต่ว่ามันกำลังย่อเลยนะครับเนี่ยแท่งเทียนสีแดงมันมาแล้วมาแล้วยังไงครับผมไม่สนใจหรอกครับว่าทองจะเกิดแท่งเทียนสีแดงหรือเปล่าผมสนใจแค่ว่าคุณจะลงลึกจนต่ำกว่าสองสี่เก้าสี่เลยหรือไม่ โอเคนะครับอันนี้คือการสรุปฝั่งของขา buy คุณครับแล้วถ้าขา buy ผมไม่มีของนี่ผมจะ buy ตรงไหนได้บ้างครับถ้าใจร้อนรอ buy ใกล้ๆกับตัวเลขสองสี่เก้าสี่ครับ และอาจจะ เอส แอล ประมาณสองสี่แปดศูนย์ก็ได้ก็จะไม่ไกลกันมากสำหรับคนที่มีเงินทุนจำกัดและอยากจะเทรดหน้า buy นะอันนี้คือจุดราคาในการเทรดสั้นๆ เอส แอล จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย จุดครับอันนี้สั้นแล้วเหรอคุณสั้นแล้วนะ กับการที่ราคาทองคำเคลื่อนไหววันละหลักหลายพันจุดแบบนี้ เอส แอล อยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนี้ถือว่าสั้น และถ้า เอส แอล ไกลแล้วคุณนะเอาแบบว่าปลอดภัยหน่อยจากการโดนลากกิน เอส แอล ของฝั่งขา buy นู่นเลยครับต้องไปตั้ง เอส แอล ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบ เลยแต่อย่าลืมนะต้องดูเงินทุนของนักทุนก่อนว่ามันไหวหรือเปล่าไม่ใช่บางคนมีพอร์ตอยู่แค่ร้อยเหรียญแต่ไปตั้ง เอส แอล นู่นเลยครับต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดนลากไปประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าจุดถ้าเทรดแบบต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ติดลบไปแล้วครับ สามสิบห้า สามสิบหก เหรียญด้วยกันดังนั้น ไม่ใช่ว่าอยากตั้งตรงไหนก็ตั้งได้นะครับต้องดูกำลัง ใจตัวเองกำลังทรัพย์ของตัวเองด้วยนะขา buy โอเคครับสรุปขา buy ไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าขา buy เข้าใจตรงกันฝากกดไลค์และฝากกดแชร์หน่อยนะครับขอบคุณครับทีนี้มาดูขา sell ขา sell บอกว่าคุณครับ พี่ติด sell ลึกเลยค่ะคุณทำยังไงดีคะเนี่ยคำว่าติด sell ลึกคำว่าลึกในความหมายของนักลงทุนกับความหมายของผมคนละอย่างกันนะคำว่าลึกของผมนั้นหมายความว่าเป็นคนที่มีไม้ sell ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ลงไปเลยถ้านักลงทุนมีไม้ sell ที่ต่ำกว่านี้ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมี แบบนี้ยังต้องรอพึ่งพาข่าวสารจริงๆถ้าไม่มีข่าวอะไรมาช่วยทองคำลงไม่ถึงนะ นะครับอันนี้ต้องแจ้งกันอย่างตรงไปตรงมานะเพราะบางคนเวลาเขาติดลบเยอะๆเขาก็จะมาด้วยคำถามที่ว่าคุณครับพี่จะรอดไหมตรงนั้นตรงนี้ก็ตอบแบบชัดเจนไปเลยว่าถ้าไม่มีข่าวทองคำลงต่ำกว่าสองสี่หกหนึ่งไม่ได้ต้องรอเวลาจริงๆครับแล้วพี่ควรจะทำยังไงดีคะคุณอ่าเอาแบบนี้ทั้งคนที่ติด sell ต่ำๆเลยนะครับรวมไปถึงคนที่ติด sell แต่แบบไม่ได้มีปัญหาคำว่าไม่ได้มีปัญหาก็คือเป็นคนที่มีไม้ sell สูงกว่าสองสี่หกหนึ่งขึ้นมาครับนักลงทุนครับโดยเฉพาะถ้ายิ่งมีไม้ sell สูงกว่าสองสี่ สี่แปดสอง อย่างบางคนพิมพ์มาในไลฟ์เนี่ยพี่ติด sell สองพันห้าร้อย ถ้วนเลยค่ะคุณพี่ติด sell สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โอ้โห บุคคลเหล่านี้ไม่ได้เป็นคนที่น่ามีความกังวลเลยนะครับเพราะว่าแรงเหวี่ยงของราคาทองคำบางทีมันลงถึงนะถ้ามันจะเหวี่ยงย่อตัวลงไปแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาดังนั้นสามารถรอได้ครับแต่เอาแบบนี้ถ้าทองมันไม่ยอมลงให้จริงๆแล้วมันดันกลับขึ้นไปก่อนเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรดีเวลาที่ทองกลับขึ้นไปนะครับคนที่ติด sell ดูดีๆนะ การขึ้นของราคาทองคำนั้น จะต้องมีสองเงื่อนไขนี้และนักลงทุนจะออกไม้แก้ได้ครับฟังผมดีนะหนึ่งทองคำต้องเคลื่อนตัวแบบช้าๆคำว่าเคลื่อนตัวแบบช้าๆก็คืออ่ะขึ้นแท่งเทียนสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างเป็นแท่งเทียนขาขึ้นขาลงสลับกันไปอันนี้เรียกว่าเป็นการขึ้นแบบช้าๆแต่ถ้าดีดตัวแท่งเดียวเปรี้ยงนะครับแรงๆเลยพันสองพันจุดแบบนี้เขาเรียกว่ามีข่าวเราอย่าไปทำการ sell สวนนะเดี๋ยวจะไส้แตกครับนักลงทุนครับอันนี้คือหลักในการออกไม้แก้ในโซนน้ำเงินด้านบนข้อที่หนึ่งข้อที่สองเพื่อความปลอดภัยครับก่อนจะกดไม้แก้ช่วยดูให้ผมหน่อยว่าดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐเอาตัวเดียวก็ได้ครับเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ได้ ว่าแท่งเทียนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันมีแท่งเทียนที่มีขนาดใหญ่ๆยาวๆเหมือนกันกับทองคำเลยไหมถ้าไม่มียังเป็นแท่งเทียนเล็กๆสั้นๆอยู่นั่นแปลว่าโซนน้ำเงินด้านบนผมมองว่ายังไงก็สามารถออกไม้ sell ได้ครับเพราะมันเป็นการดีดตามเทคนิคไม่ได้มีข่าวอะไรสุดท้ายเดี๋ยวราคามันก็จะย่อกลับลงมาด้านล่างได้เองครับนักทุนอันนี้คือสำหรับคนที่ติด sell และอยากจะออกไม้แก้นะทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายคุณครับ คือถ้าผมไม่มีของแล้วอยากจะ sell นี่ตรงไหนดีคุณแนะนำสามตัวเลขด้านบนเหรอใช่ครับสามตัวเลขด้านบนโซนน้ำเงินล่างนะครับโซนน้ำเงินตรงกลางขออภัย ไม่จำเป็นต้องไปรอถึงโซนน้ำเงินด้านบนนะสามตัวเลขบนสุดเนี่ยสองห้าเจ็ดสอง สองห้าห้าแปด สองห้าสี่ห้า พวกนี้ผมวางแนวเผื่อไว้กรณีมันมีข่าวสงครามแต่ถ้าไม่มีก็อย่างที่บอกครับว่ามันขึ้นไปถึงหรอกครับทองเนี่ยนะต้องมีข่าวสงครามจริงๆดังนั้นคนที่อยากจะ sell safe safe หน่อยเอาโซนสีน้ำเงินตรงนี้คำว่า sell safe หมายความว่าอย่างไรไม่ได้หมายความว่า sell แล้วจะกลับหน้า sell จากบริเวณตัวเลขสามตัวนี้นะสองห้าหนึ่งหก สองหกสามห้าไม่ใช่แต่เป็นการ sell ที่มีโอกาสย่อตัวได้สูงและนักลงทุนก็สามารถทำกำไรแบบหลักร้อยหลายร้อยจุดได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือให้มุมมองเอาไว้สำหรับพี่ๆหน้า sell นะโอเคไหมครับ ถ้าขา sell เข้าใจตรงกันยังไม่จบยังไม่จบครับยังมีขา sell ที่อยากจะใจร้อนกว่านั้นคุณครับผมเริ่มเห็นแท่งเทียนสีแดงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็ sell เลยได้ไหมฮะ พอดีว่าผมใจร้อนเนี่ยอยากจะ sell ตรงนี้ตอนนี้เลยเนี่ยเก้าโมงนะครับเออถ้าจะ sell ตรงนี้เลย ผมการันตีความปลอดภัยไม่ได้จริงๆครับอาจจะต้องบอกกับนักลงทุนว่า ให้ใส่หลอตน้อยๆนะแล้วก็ต้องวัดดวงเอานะครับบางทีมันอาจจะลงเลยก็ได้หรือมันไม่ลงเลยก็ได้เอ้าทำไมคุณพูดแบบไม่มั่นใจเลยครับ เพราะว่าราคาทองคำณปัจจุบันในเวลา เก้าโมงที่ผมคุยอยู่นะครับเขาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย จริงแท่งเทียนสีแดงนี้มีขนาดใหญ่จริงครับแต่บังเอิญบังเอิญว่ามันอยู่ในโซนกึ่งกลางระหว่างแนวรับสำคัญกับแนวต้านสำคัญเวลาที่กราฟใดๆก็ตามอยู่กึ่งกลางระหว่างแนวรับแนวต้าน มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า กำลังเนี่ยมันไม่แน่นอนครับมันจะไปทางไหนก็ได้เพราะฉะนั้น เราถึงบอกกับนักลงทุนว่าให้ใส่หลอตน้อยๆนะแค่นั้นเลยครับขา sell ถ้าเข้าใจตรงกันฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับขอบคุณมากเลยครับนักลงทุนครับแล้วคำถามสุดท้ายคุณแล้วถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกเทรดหน้าไหนถ้าเลือกเทรดหน้าเดียวคำตอบของผมก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ก็คือหน้า buy รอย่อและ buy แล้วเดี๋ยวคุณจะกด buy เลยไหมคงจะไม่แล้วครับ เมื่อคืนนี้กด buy ไปกับนักลงทุนซึ่งตอนนี้มันบวกแล้วนะล็อกกำไรเรียบร้อยแต่มันก็เป็นจุดราคาที่ไม่ดีครับส่วนตัวผมเองยังคงชื่นชอบที่จะ buy สองสี่แปดสอง กับ สองสี่หกหนึ่ง เสมอถ้าทองลงได้อยากจะได้ไม้ buy แถวนี้มากๆครับส่วนด้านบน ก็ขอลองพิจารณาดูอีกนิดนึงแล้วกันนะ ว่ามันมันมันจะยังไงดีมันจะลงไหมถ้ามันไม่ลงก็อาจจะเต็มที่ก็คงจะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับแค่นั้นเองเป็นการ เทรด buy ที่ไม่ค่อยน่าเทรดถ้าพูดแบบตรงไปตรงมานะครับแม้ว่าจะมีความชอบหน้า buy แต่พูดจริงๆเลยโซนแถวนี้เนี่ยไม่ควรจะเทรดหน้า buy แล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน Wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักลงทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักลงทุนครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว Standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก เจ็ด เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน เจ็ด เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณ สาม เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักลงทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสาม แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักลงทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม